เชิญครับ
คุณไนท์คะ แย่แล้วค่ะ
มีอะไรเหรอคุณฝน
คือว่าลูกค้าที่สั่งออเดอร์กับทางเราอะค่ะ ถูกยกเลิกไปหมดเลย
มันจะเป็นไปได้ยังไง
ทางบริษัทของคุณส่งเขาเสนอราคาที่ดีกว่า แล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยค่ะ ลูกค้าก็เลยไปซื้อกับทางบริษัทคุณส่งแทนค่ะ
หรือว่า ทำอะไรอยู่แล้วชาติ
พี่ไนท์ คือว่าผม
มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ เปล่าครับพี่ ผมขอตัวทำงานต่อนะครับ
ฉันว่าคุณชาติไม่น่าจะทำแบบนั้นนะคะ เพราะถึงยังไงคุณไนท์กับคุณชาติก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันอยู่ดีนะคะ
เรื่องเงิน มันไม่เข้าใครออกใครหรอก คุณฝนไปทำงานต่อเถอะ เดี๋ยวเรื่องนี้ ผมจะจัดการเอง
ค่ะ
นี่เป็นข้อมูลบริษัทของพี่ไนท์ครับ
เยี่ยมมาก
บังเอิญจังเลยนะครับคุณส่ง
นี่พี่ไนท์มาได้ไงครับเนี่ย
พอดีรถของบริษัทมี GPS นะ ผมขอถามอะไรคุณหน่อยนะคุณส่ง บริษัทของคุณ ทำธุรกิจกันแบบนี้เหรอ
เอาละเอาละ ไหนๆคุณไนท์ก็รู้ความจริงหมดแล้ว ผมก็ขอพูดตรงๆเลยละกัน ใช่ ผมทำธุรกิจด้วยวิธีนี้ ผมใช้ตรงนี้ ดีจริงๆเลยนะครับ
แล้วคุณส่งทำด้วยวิธีไหนล่ะครับ ที่ทำให้น้องชายของผม ทรยศผมได้
เงินไง เงินสามารถทำได้ทุกอย่าง และเงิน ก็สามารถทำให้คนลืมบุญคุณได้ด้วยนะ
คุณส่งให้น้องชายผมเท่าไหร่ครับ
ก็ไม่เยอะหรอกครับ แค่100,000 บาทเอง
100,000 บาท อ๋อ แล้วนี่ก็คงเป็นเหตุผล ที่ทำให้แก ยอมขโมยเอกสารลับของบริษัท มาให้คุณส่งสินะ
ใช่ ผมรู้สึกว่า คุณส่งเขาสปอร์ตกว่าพี่ ถ้าผมไม่ได้อยู่บริษัทของคุณส่ง งานของผมต้องรุ่งอย่างแน่นอน
แต่แกยอมทรยศฉันแค่เงิน100,000 บาทเนี่ยนะ
ใช่ แล้วพี่ให้ผมอย่างที่คุณส่งเขาให้ได้ไหมล่ะ
ที่ผ่านมา ฉันว่าฉันให้แกเยอะแล้วนะ ฉันให้งานแก ฉันให้เงินแก ฉันให้ความสุขสบายแกทุกอย่าง ให้ความเชื่อใจ แล้วที่สำคัญ ฉันไว้ใจในตัวของแก แล้วนี่เหรอ สิ่งที่แกตอบแทนฉัน
อย่ามาทำเป็นทวงบุญคุณหน่อยเลยนะ ในโลกธุรกิจ ไม่มีคำว่าพี่น้องหรอก เงิน มาก่อนเสมอ
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ คุณไนท์ หากรู้จักยอมรับความจริงซะบ้างนะครับ ใช่ ไปกันเถอะ
ครับ
สวัสดีครับคุณหยง
ผมขอยกเลิกออเดอร์ที่สั่งกับคุณนะ
ทำไมล่ะครับ ทำไมต้องยกเลิกการซื้อด้วยครับ
พอดีว่าผมได้รับข้อเสนอที่ดีกว่าจากคุณไนท์น่ะแค่นี้ก่อนนะ
นี่พี่ไนท์
แกอย่าลืมนะ ว่าฉันไม่ใช่คนโง่อย่างที่แกคิด ฉันรู้ฉันเห็นทุกอย่าง แต่ที่ฉันแซงทำเป็นไม่รู้ เพราะเผื่อว่าคนอย่างแกจะคิดได้ แต่ก็เปล่าเลย ฉันรู้สึกผิดหวังในตัวแกจังเลย
นี่มึงกล้าใช้วิธีสกปรกแบบนี้กับกูเหรอ
<laughs> คุณซ่ง คุณแอบใช้คนของผม ขโมยเอกสารลับของบริษัท มาให้กับคุณ แล้วแบบนี้คุณยังจะมาว่าผมอีกเหรอ ผมไม่แจ้งตำรวจจับคุณ มันก็บุญแค่ไหนล่ะ
ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
คุณส่งครับ
อะไร กูไม่รู้จักมึง
พี่นายครับ คือ ผมผิดไปแล้วครับ
ฉันขอพูดตามตรงนะ ฉันไม่นึกไม่ฝันเลยว่า คนที่เป็นญาติอย่างแก จะกล้าทรยศหักหลังฉัน แกไปตามทางของแกเถอะ
ผมผิดไปแล้วครับ ให้โอกาสผมสักครั้งนะครับ ผมขอโทษ
ขอโทษอย่างนั้นเหรอ ถ้าฉันให้โอกาสแก แล้วขืนยังเลี้ยงแกไว้อยู่ ฉัน ยอมเลี้ยงหมาดีกว่า เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอย่างน้อยหมา มันก็รู้คุณคนมากกว่าคนอย่างแก